ได้หลายอยู่บ่ ป่าน่ะได้หลายอยู่บ่ <laughs> อ้าวมันก็ก็ก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี เจ็ด นะครับ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปชมบ้านด่างเมืองมหาชัยเก่า เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของเส้นทางนี้นะครับ ซึ่งมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
ตอนนี้ก็ถึงเมืองมหาชัยเก่านะครับ นี่บรรยากาศนะครับแล้วเคยทางใหม่ได้นี่นะ
แม่นดิ ทางเขานี่ทางใหม่นี่ นี่ตัวนี้ทางใหม่
สังเกต
โอ้โห
ใหญ่เด้อ
ครับ ไปใส่เนาะเอาฟืนมา
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปบ้านสมสนุกนะครับ
บ้านอะไรนะพี่
บ้านสมสนุก
สมสนุกทางเข้าบ้านสมสนุก
เบรกจากเบรกเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินพักก่อนนะครับผม บรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆครับ โอ้โห นี่ครับบรรยากาศรอบๆ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราขอพักนั่งเล่นชมวิวในเถียงก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่แหละข้อดีของการเอารถมาเองนะครับผม อยู่ที่ไหนเจอตรงไหนสวยๆก็จอดพัก ชิลๆไม่ได้รีบนะครับ ใช่ไหมครับบ่าวรันนี่มิราจออนทัวร์
น้ำมันจะหมดแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> จะได้เดินทางกลับแล้วครับ อ๋อไม่ยังเขียนเสื้อไปลงนะ
ไปเดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนครับ นั่งเล่นชิวๆก่อนนะครับ นี่บันไดยังคลาสสิกอยู่เลยนะครับ มามาครับบาลานี่ โอ้ลมเย็นสบายครับอยู่ตรงนี้ บรรยากาศ โคตรชิลเลยครับ ผมมีของเด็ดครับ นี่ครับบรรยากาศ
ดีเขาดีแต่ตกไหม
นอนเปนะครับ สบายใจ นอนเปชมวิวนะครับ ผมว่าขาดอย่างหนึ่งครับมาแล้วนี่
ขัดเบย
ขาดเบยครับเบยฮาอยู่ใส่ครับ
ต้องอยู่ในรถนะ ต้องให้สายแก้วตาถือมาแล้ว เร็ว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  ฉันหิวน้ำตอนนี้อ่ะ ฟ้าบรรยากาศครับผม
บรรยากาศ สุดยอดครับ
เถียงหน้าในฟันเลยนะนี่
กินนมที่แน่เขาน่าจะเอากับข้าวไม่กินอยู่นี่เนาะ
ลมพัดเย็นดีไหม
ตำมะคุงตำอย่างนี้นะ
เอามามามาต้ม
เออ แม่นคือยังไงฮะ
มาม่าแกจะปองเลย
เนี่ย
บรรยากาศรอบๆป่า
เย็นสบายครับ
ขึ้นละสอง
เดี๋ยวค่ะ เอาขนมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขนมก่อนค่ะ ลงเลย อาจารย์ยังไปเอากระดูกกันนะ
เอาขนมมาแจกมาเล่นมีไหม
<laughs> แล้วนี่หยังเอาขนมมาแจกอ่ะ <laughs> ขอนั่งเล่นหน่อยเด้อครับเที่ยงไพ่นี่ไอ้
เอาขนมมาแจกมาเล่นมี
ตอนแรกเห็นน้องๆเขา ตึกสะดุ้งอยู่นู่นนะครับก็ว่าจะขนมมาแจกนะ แล้วน้องเห็นเขาเขาวิ่งหนีอ้อมไปนู่นแล้วก็อ้อมมานี่ <laughs>
เอาเราก็มา
มาเอ้ยกินน้ำเย็นๆก่อนนะครับ
ใจเด้อ
น้ำเย็นเด้ออ่ะ ฝากให้อ้ายเพื่อนนำเด้อครับเที่ยงไพศาลนี่
เที่ยงคนในบ้านแหละเขา
คอนอนเล่นเนี่ยเด้อครับเขาสิว่าอย่างอยู่บ่
เขาบอกว่านอนรถ
เราสามเมื่อยครับ ก็อยู่บ้านอย่างนี้ครับ
บ้านด่าง
อ๋อผมสิว่าสิไปด้านบ้านด่างกันนะครับ
มันอยู่ในแหละบ้านด่าง
ทางในเนาะ
คือเอาอะไรทุกเข้าอ่ะ
ไหนเจอตัวไหน เบียร์นี่ เอา
ได้หลายอยู่บ่ ป่าน่ะได้หลายอยู่บ่
บ่ได้แน่เดียว
<laughs> อ๋อมันก็ก็ก็
ป่านะเบิ่งดูป่านะ
ใช่ปลาครับบนเนี้ยอ๋อโอ้ ปลาข้อ ปลาเก่งแท้ ได้
ตกนานเซอร์ซิทำคลิปหานะคะ
แกตายเอโต้บันไดได้บ่
กล่องเจ้าได้กล่องเจ้าได้ตกบันไดดูบอกมัน
เอาสาว ขวดเบียร์ดิ
ตอนนี้เราเรานอนเล่นอยู่ในเถียงนะครับเราเห็น น้องๆเขา อ่ากำลังสระปลานะครับ ก็ถือโอกาสนะครับเดินไปดูนะ ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งหนีเรา <laughs> เหมือนน้องๆรอบก่อนหรือเปล่านะครับ นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ครับ บรรยากาศโคตรดีเลย นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะครับ ตอนเด็กๆผมก็จะทำแบบนี้แหละ สระปลานะ บรรยากาศรอบๆนะ โคตรดีเลยครับโอ้ตกตก ได้หลายบ่ปลานะ ได้หลายอยู่บ่ป่า หึได้หลายบ่ป่านะ
เข้ามาจูขึ้นตื่น
สระปลาบ่นี่
อืม
ปลาหยังนี่
มีปลาอยู่บ่ เอาขนมนี่ ไปวะ อ่ะคนอ่าน เอา เอาขนมมาแจก อ่ะคนอ่าน เอาเอาไว้ให้เดียวเด้อไว้ให้เดียวเด้อ ข้าปลาอยู่
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
ปลาที่แห้งอยู่วันนี้
ปลาตัวใหญ่อยู่บ่นี่ หึ
ตัวใหญ่
บ่ใหญ่บ่
เลยไหม
ใส่เลยใส่เลยตามสบาย
ถ้าถ่ายรูปปลาอยู่เอาเลย เอาสิ
โอ้สุดยอดครับ ดูน้องๆแข็งแรงมาก
อยากซะน้ำอยู่แล้วยาจิตตก <laughs> เฮ้ย
นี่ครับทำกลางบรรยากาศ เอาเลยหมดแล้วไง
ปลาไม่สีแห้งแล้ว
บ่มีปิ่งว่าอยู่นี่นะ
ปูน้ำมันไหลลงมาน่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้
<coughs>
มีเข้ากันนะเข้ามืออยู่ตรงนั้นนะเปิดทางเปิดประตู เป็นห้วยมาเห็นน้องกำลัง เข้าไปตรงนี้เข้ากับ จะมีหมู่บ้านอยู่ทางที่อะไร ขึ้นมาติดภูเขา เป็นหมู่ เมื่อกี้นี้ผ่านไปเห็นเด็กน้อยที่สีดุ้งไหม พอพอจะจอดรถปุ๊บแล่นหนีนะครับ ก็เลยได้มาหาแก๊งนี้ แก๊งนี้จับป่าอยู่ โบเลนหนีครับแก๊งนี้ คือสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะเห็นรถจอดปุ๊บแล่นหนีปั๊บนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่นะนะ
มาพอป่ะนะโอ้โหไม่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 
นะนะ
คืออยู่วะ โอ้
ปลายังนะ
มาอยู่ตัวนี้
ปลาขาว
เอาใส่คล้องใส่คล้อง อาหารเลยเอามัน มันมาเนี่ยผม ต่างจาก เด็กน้อยที่อยู่ไทยนะ คืออยู่นี้มีไฟฟ้าแต่ว่าโทรศัพท์อยู่ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยมีใช้อยู่ทุกคน การหาอยู่หากิน ส่วนเดียวมาหาศึกษา
นั่นละโอ้นั่นละซอยนั่นละ
ไอ้บอ ครับขึ้นมาใช่ปะ
ถือของไปไว้เลยถือว่าของไว้ข้างๆนะ
โอ้ มันดองขึ้นไปทั้งเท่งแล้วพูนะ อืม มันมานกับผมอาหารแดงครับวันนี้ เด็กน้อยสามคนครับผม
แถมเอาเอาของมาให้เบิ่งเนี่ยได้ปลาหลายบ่เนี่ย ใช่เปิดเปิดให้เบิ่งเนี่ยป๊อเต็มคลองเลยน่ะ
เปิดด้วยนะ ป้าคือปลาแท้เลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวดู
เต็มคลองครับพี่น้อง
ปลา ใช่แต่ถ่ายคลิปไหม
โอ้
ปลาพอกินแล้ววันนี้
อาเบะยังกินเนี่ย ฮะ มกวะ
มาคู่มือบ่ซาป่านะ หืม
นี่นะครับผมก็เดินมาเอาน้ำส้มน้ำ เย็นๆให้น้องๆเลยครับเห็นตากแดดเนาะ ตอนแรกเอาแค่ขนมไปให้เฉยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำส้มเนาะ นี่ครับน้องๆ ดูบรรยากาศครับ มาเลือกเอาเอาหยังเอาน้ำส้มหรือว่านม อ่ะเลือกเอาเลย เอาไปเผื่อน้องๆน้ำ เดี๋ยวให้น้องมาเลือกอะไรครับ อ๋ออันนี้ไปชิมน้ำ อยู่บ้านไหนนี่
ดูดัง
อ๋อบ้านด่าง บ้านด่างเนาะ นี่ครับน้องๆบ้านด่าง ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในบ้านด่างแล้วนะครับ หลังจากที่นอนพักผ่อนแล้วก็ ดูน้องๆเขาสาปลากันนะครับ นี่ครับบรรยากาศทางเข้าไปนะครับ